กรรมการสร้างปล่อยงัวครับกรรมการสร้างปล่อยงัว
ควบดิควบดิ นะควบผีน่ะเนาะ ควบผีน่ะ บวกขึ้นมา
ต่อหัวต่อเขาได้เสียครับต่อหัวต่อเขาได้เสีย
บวก ขึ้นมาบวกไอ้
แดงกำลังศาสตร์นะครับแดงกำลังศาสตร์ตัวนี้
บวกไอ้ขึ้นเนาะ
ราคามามือแดงมือแดงมือแดงนะครับ
ตายเยอะอีกเลยนะ
แดงนะครับแดงงามเพชรทวีโชคทวีชัย ไข่โคเพชรชุมแสงนะครับ พบกับ ลันดาวาสนาพาโชคขวัญใจพี่แพรน้องจัสมินนะครับ ลันดาลันดาลันดากับแดงครับ
เฮ้ยไม่หลับเฮ้ย
ลันดากับแดงนะครับลันดากับแดง เอาว่าจะได้ว่าจะได้ คุณได้ชิงกันหนึ่งแสนนะครับหนึ่งแสน ลันดากับแดงนะครับลันดากับแดง
บักนี่โอ้ หมอส่งมันเดียน บักเหียนะ
ยืนจดจดจ้องจ้องอยู่นะครับยืนจดจดจ้องจ้องกันอยู่
ยียีจากไหน
กรรมการสังเกตสองไม้ครับสังเกตสองไม้ ลันดา ขี้มานะครับลันดาขี้ลันดาขี้
ฮะ อะไรนะ
คู่นี้เป็นคู่ที่สองนะครับคู่ที่สอง แดงงามเพชรทวีโชคทวีชัย ค่ายโคเพชรชุมแสงนะครับสังกัดเทพประธาน สุโขทัย ฝ่ายน้ำเงินลันดาวาสนาพาโชค ขวัญใจพี่แพรน้องจัสมิน สังกัดขวัญใจคนเดิมสุโขทัยครับ จะได้กับฝากไว้ตัวนะครับสำหรับ สมาชิกท่านไหนที่สนใจอุปกรณ์วัวชนนะครับอุปกรณ์วัวชน สามารถติดต่อที่เพจได้เลยนะครับเพจอุปกรณ์วัวชนทุกชนิด หรือว่าจะเป็นช่องทาง TikTok นะครับ TikTok ป้าอูช็อป อุปกรณ์วัวชนทุกชนิดนะครับ ฝากไว้ตัวนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมแอดมิน เป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางนะครับ น้ำมันกับแป้งแป้ง การเดินทางมีค่าใช้จ่ายทุกรอบครับ ฝากไว้ตัวนะครับช่วยอุดหนุนร้านหน่อยนะครับ เฮ้ยแดงเดิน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  แดงเดินแดงเดิน ลันดาขี้มาสองรอบแล้วนะ เอ้า อีหยังอีหยัง เช็คกินก่อนครับเช็คกินก่อน เฮ้ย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  ไอแดงนี่ ใครจ้องใครจ้อง <laughs> แดงเป็นแดงลันดาเป็นน้ำเงินนะครับ เฮ้ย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  จะขึ้นกันแล้วจะขึ้นกันแล้ว <laughs> จะขึ้นกันแล้วเฮ้ย จนกันก่อนจนกันก่อน อ่าอ่าอ่า มาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย เอาเอาเอา ทีเรื่อง ลันดากำเข้าไปครับ กำเข้าไป เฮ้ยมาจนกันเฮ้ย จูบกันก่อนจูบกันก่อน จูบกันก่อน ยังมาตั้งจนกันเลยนะครับ ยังเวียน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 อยู่ และจนผ่านไปหกละหกนาทีนะครับหกนาที แดงเป็นแดงลันดาเป็น ไฟน้ำเงินนะครับ ขอจูบกันก่อนขอจูบกันก่อน ยังมาจนเตือนนะครับ <coughs> มาจนเสมอก็เสมอก็ มาแน่นะครับ ฝ่ายน้ำเงินบักเกียรแล้วนะครับตอนระดาบักเกียรละ ที่เลี้ยงไฟแดงเข้าไปฟัง แดงออกเดินแดงออกเดิน เฮ้ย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  แดงมันจะขึ้นเลยกันนั่นเฮ้ยฮ่า ไปซี่กันบ้าดิ มันเข้ามามันไม่มีอารมณ์ชนนะครับ มันมีอารมณ์ มันมีอารมณ์อย่างอื่นนะ เอ้ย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  <laughs> มันไม่มีอารมณ์ชน มาจนเสมอเนอะมาจนเสมอเนอะ ไม่ใช่กันละไม่ใช่กันละ มันมีอารมณ์ทางเพจแทนครับมันมีอารมณ์จน จนก่อนจนก่อน เอาเลยเอาเลย เอาเลยเอาเลย เอาแดงเอา เอาดำเอา จะสิบนาทีแล้วนะครับ อ่า เอาละก้าเอาละก้า เอาแหละ สักโบ๊ะสักโบ๊ะนะสักโบ๊ะหนึ่ง สักโบ๊ะหนึ่งเอาใครจะเปิดก่อนใครจะเปิดก่อนเอาใครจะเปิดก่อนเอา ใครจะเปิดก่อนเอาเอ้ยเอา พอใครจะเปิดก่อนใครเอาเปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบ โบ๊ะ โบ๊ะ พอใครจะเปิดก่อนใครครับ แดงตอนไป แดงตอนไป เอ้ยหมูแดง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  กรรมการปาดเหงื่อแล้วครับ <laughs> กรรมการปาดเหงื่อแล้ว เฮ้ยแดงเงียบไป แดงเงียบไป เอ้ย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  เคลียร์กันเบาๆครับเคลียร์กันเบาๆยังบ่โบ๊ะบ่บ้าไอ้นะ ยังบ่โบ๊ะบ่บ้าบ่ครอบบ่แคบจะนะ เอาเลยเข้าไปเลย เข้าไปเลย วอร์มอยู่นะครับวอร์มวอร์มวอร์มอุ่นเครื่องอยู่อุ่นเครื่องอยู่ เฮ้ยเฮ้ย ขอดมหน่อยขอดมหน่อย <laughs> ขอดมหน่อยขอดมหน่อย เหมือนมันอู้ก่อนนะครับเหมือนมันอู้ก่อน ที่เข้ามาก่อนแหละที่เข้ามาก่อนแหละ อ่าบนรอบเรียกเมื่อเลิกกันนะครับเมื่อเลิกเมื่อเลิก อ่า เลิกเลิกเลิกเมื่อเลิกเมื่อเลิก เดี๋ยวแดงเวียนเวียนมารับ เฮ้ยเฮ้ย ตัวดำใครแข่งกันเด้อตัวดำใครแข่งกันเด้อ <laughs> มันมีอารมณ์อย่างอื่นนะครับมันมีอารมณ์อย่างอื่น ยังมาจนเลยนะครับยังมาจนจ้ะ เอา ตัวไหนจะเปิดก่อนเอา ตัวไหนจะเปิดก่อน สักโบ้เลย สักโบ้เลย โอ้โอ้โอ้ เอ้ยแดงทิ่มไปเบาๆ ดำเคลียร์ไปเบาๆ เอาเลย สักโบ้หนึ่งสักโบ้หนึ่ง วันนี้บรรดาเซียนมานักขนาดนะครับนักกว่าตะวานะครับ เพราะวันนี้มีกูสิบล้านนะครับกูสิบล้าน คู่ที่ห้านะครับคู่ที่ห้าคู่สิบล้าน หมูเทือนกับเสือคิมนะครับ สิงห์เหนือ พบเสือใต้นะครับ มีกูล้านหลายกูนะครับสี่ล้าน สี่ล้านก็มีสามล้านก็มีนะครับ นะติดตามกันยาวๆไป นี่เพิ่งกูที่สองนะครับกูที่สอง เฮ้ยเฮ้ย ลันดาขี่มาลันดาขี่มา เคลียร์กันไปเคลียร์กันมาเบาๆนะครับ เคลียร์เหมือนยอกกันนะครับ เหมือนยอกเหมือนเล่นกันเฮ้ย เฮ้ยลันดาบะไดลันดาบะได ลันดาน้ำเงินนะครับ เฮ้ยเฮ้ย จนก่อจนก่อ เคลียร์ไปเบาๆลันดาเคลียร์ไปเบาๆ เฮ้ยเฮ้ยเอาละกันเอาละกัน สักตวับเนี่ยสักตวับเลย กรรมการห้องมาแล้วนะครับ กรรมการห้องมาแล้วครับเอาถ้าจนที่เอ จะว่ากันจะได้ เอ้ยดาเคลียร์ไป เริ่มแห้งขึ้นมาทีละน้อยทีละน้อยนะครับเอ้ย เคลียร์ นวดนวดกันไปครับ เอาละกะเอาละกะ สักโบ้นะสักโบ้นะ เฮ้ยเฮ้ยเริ่มมาเด้อเริ่มมาเด้อ เริ่มมาเด้อ อืมอืมอืม หอมหน้าผากกันแล้วครับ เปลี่ยนกันหอมคนละกำสองกำ มันมีอารมณ์อย่างอื่นครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ย บนรอบ เมื่อเลิกกันนะเมื่อเลิกกันนะ เอาเลยเอาเลย เข้าไปแดง เอ้ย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 ลักคอเนอร์ลักคอเนอร์ อย่ามาขึ้นนะอย่ามาขึ้นนะ เข้าไปเลยเข้าไปเลย เอาเอา เกือบเช้านาทีนะครับเกือบเช้านาทีละ เอาเอา เออเอออันนั้นเออเอ้ยเดี๋ยวลักคอไป เอ้ยเอ้ย เอาเลยเอาเลยเอาเลยเอา ตัวดำยังมาโคตรนะครับยังมาโคตรเนี่ย ดำยังมาโคตรเนี่ย ดำลันดานะครับขายน้ำเงิน เอาเอา ตัวแดง ตัวแดงมันจะขอดมไข่นะครับจะจะขอดมไข่แต่ ลันดาเมื่อดมมาเลยโคตรนะครับ ตุ้ยท้องไปหนึ่งที โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ เข้าไปเลยเข้าไปเลย เอา เอออย่าไป เอ้ยเอ้ย โอ้โอ้โอ้ เช้านาทีนะครับเช้านาทีละ มีเคลียร์มีสกิดกันเบาๆนะครับ โอ้โอ้ โอ้เอาไป เอาไปจนกันเลยจนกันเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา ไอ้ดำจะแต่งอย่างอื่นนะครับไอ้ลันดาจะแต่งอย่างอื่นใครใครจ้องใครจ้องใครจ้อง ขนาดโดนลักทิมโดนลักแทงไปยังบอกโคตรเลยนะครับ อืออือ มีแผลขีดแผลควรนะครับ เอาเดี๋ยวเอา เอาดำเอา กรรมการสั่งตั้งขันนะครับถ้าบรรจนเสมอนะครับถ้าบรรจนเสมอ ตั้งขันนะครับตั้งขันละบรรจนเสมอเลิกครับเสมอเลิก เอาไปเอาไป
เชิญครับเชิญครับ
ที่ข้างตัวลันดานี่มีหอยขูด ข่วนแล้วนะครับหอยข่วนละ เอาไป สีเหลืองไฟแดงข้ามไปแล้วครับ เอาหน่อยเอาละเดี๋ยวจะไป ยกขันแล้วนะครับยกขันละตั้งชนแล้วครับตั้งชนนะครับ เอาเอาเอา เออเออเอา สองไม้สองไม้ ไฟแดงเข้าไปค้ำนะครับเข้าไปค้ำเข้าไปเกียรติ เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยแดงนักทิมรักคอไป นักทิมไป ส่วนลันดานี่มันจะแตงอย่างอื่นนะครับ ลันดาไข่จ้องลันดาไข่จ้อง
ขันเดียวนะครับตอนนี้ตั้งหนึ่งขัน
อ่าตั้งคันแล้วนะครับ
ไม่ได้คู่สองขันครับ
ตั้งคันในหนึ่งรอบนะครับ
เอาละครับเราตั้งหนึ่งขัน ถ้าไม่ชนกันเสมอนะครับ
อ่าถ้ามาจนกันเสมอนะครับ
ไม่ให้กรรมการสองขัน ทีแรกกรรมการสองขัน
สองคันครับสองคัน เอาสองคันหรือคันเดียว มาจนกันนะครับ บทรอบเลือกเสมอเลิกเสมอเลิกนะครับ
นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เสมอครับเสมอเสมอ สองหกนาทีครับ สองหกนาที ครึ่งสองหกนาทีครึ่ง เมื่อเลิกเมื่อเลิกเมื่อเลิก
เสมอนะครับคู่นี้เสมอ
เสมอครับเสมอ